บอร์ดสิบหกมิลเนี่ย เพราะว่ามันจะ
ตอนนี้สามช่างกำลังมาช่วยกันวิเคราะห์นะฮะว่าจะทำยังไงไม่ให้บ้าน
เรือย่างเขาไปแน่แล้ว
ของพี่เสือนะฮะมีน้ำขังด้านหน้านะครับ
บอน้ำเข้า ไหน บอ
มันเป็นน้ำเหรอ
ไอ้น้ำเข้าไม่รู้ว่าน้ำมันเข้าตรงไหนบ้านพี่เสือเนี่ย
แม่ ข้าวตรงประตูนี่
ผมยัง คิดว่ามันไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมยังงงว่าบ้านพี่เสือน้ำมันเข้าไง
ที่ปักไฟแบบนี้น้ำก็ต้องเข้า
ไม่มันน่าจะเป็นตอนที่ยังไม่ติดไอ้นี่
ยังยกแล้วก็เรียก
ตอนที่
ไม่แผ่นพื้นนี่แม่
ตอน ตอนที่ช่างยังไม่มามาติดหน้าต่างหรือเปล่าเพราะตอนแรกมันเป็นช่องเปล่าๆไง
แผ่นพื้น ไม่แผ่นพื้นมันมีไอ้น้ำนะ
แล้วฝนมันตกหนักตอนนั้นน่ะ
ไม่แต่แผ่นพื้นมันก็ไม่น่าจะมีน้ำเข้าเพราะมันติดไปแล้วแต่มันยังมีไอ้น้ำไง
ต้องเห็ดที่ไม่ พัดมาแหละ แต่ว่ามันสิมองความสวยบ่เห็นได้ล่ะถ้าเอามาลอง
ใช่ป่ะ เออหูเลยว่ามันเป็นไอ้น้ำหรือเป็นเงาสะท้อน เป็นเงา เป็นเงาใช่ไหม
อ๋อเงาจากข้างน้ำข้างนอกเหรอ
เออมันเหมือนเหมือนมีมีไอ้น้ำอยู่ข้างในไง
ยืนโย
อ๋อ เงาเงาเงาอ๋อ
เป็นเงาน้ำเป็นเงาละมั้งเงาเงา
อ๋ออืมอืม
เงาน้ำ
โอ้รถทัวร์มาเหรอ
ผ่านผ่านผ่าน
รถทัวร์ผ่าน
โอ้ไปได้มีพอกันเลยเนาะเจ้านี่ก็เลย นั่นละ
เดี๋ยวมาจองมันนี้มันผ่านเลย
อ้าวยังไม่หายข้องใจรถทัวร์ไปไหนกันแน่ เขาแวะเข้ามาหรือเปล่า
ผ่านเลย
ผ่านไปนะฮะรถทัวร์นะไม่ได้เข้ามาที่นาลุงพลนะฮะ
แต่ว่ารถนี่เดี๋ยวนี้มันมาผ่านนี่ปุ๊บรถประจำทาง
ใช่เพราะว่าทางที่อ้อมไปทางนู้น
อ่า
มันสะพานชำรุด
ก็เลยไปทางใดเขาก็เลยเห็นพญานาคบัดนี้เห็นปูไป
แมนนะฮะก็เลยทำให้รถทุกคันที่จะไป
มันก็เลยเด่นไปเลยบัด
ไปทางบ้านม่วงเส้นเก่าเส้นหลักเนี่ยต้องมาผ่านนาลุงพลหมดแล้วข้าวก็งามมากเลยนะฮะขนาดเพิ่ง นะดำไปแค่ประมาณสักนะสองอาทิตย์เองนะครับ
วาง
งามจริงๆเลยนะฮะข้าวตอนนี้นะครับ
น้ำมาให้มันขังไว้
น้ำให้ขังเอาไว้ก่อน
ถ้าเจ้าดีดดีดข้างหลังขึ้นปุ๊บ
อืมแล้วมันก็ค่อยไหลหรอก
ถ้ามันได้สักเซนเซนเซนหรือสองเซนน้ำที่มันจะเทออกมาเลย
อืม
บ้านมันจะเอียงมันดูไม่ออกหรอกว่าบ้านมันเอียงแค่สองเซนเอง
มัน
ครับ
นี่แค่นี้ในความสูงมันเนี่ยเนี่ย
เอาอันนั้นมาวัดมันจะสูงเออแม่น
เนี่ยสองเซน เนี่ยระดับเข้าไปเนี่ยสองเซน
วัดออกวัด
โอ
นี้
ลองวัดออกวัด
เค
อืม แต่ข้างหน้ามันตรงนี้ไม่ต้องแผ่นเพจกลางไม่ต้องออกหรอกเพราะว่าตอหม้อมันมันต่ำกว่าคาน
อืม
เราต้องดันไว้
ไปไปเปลี่ยนถ้วยเนี่ยเอาข้าวต้มเทใส่ถ้วยไม่ถ้วยเดียวอยู่เงี้ย
ก็สรุปว่า
จ้ามันไปทางไหน
สรุปว่าจะไปเอาแม่แรงที่ไหนมายกครับ
แม่แรงในรถ
แม่แรงในรถ
อืมยังมีก็มีอยู่ในรถน่ะก็มี
อืม นะน้ำที่ขังหน้าบ้านเอาไว้ก่อน
ไปหา
ยังไม่ต้องเช็ด
แล้วก็หาไม้มาลอง ลองแล้วก็เอาแม่แรงแล้วก็ดันแหละมันจะเป็นอย่างแต่รถทั้งคันมันก็ยังดันได้
อืม
ทุกอย่างเขาเอาแม่แรงหมดนั่นแหละเดี๋ยวนี้
ครับ อ่านะฮะตอนแรกว่าจะมาเช็ดน้ำหน้าบ้านนะฮะแต่ตอนนี้ยังก่อน เพราะว่าเดี๋ยวรอยกบ้านก่อน
ยังเพราะว่า หน้าฝนนี่มันถึงเดือนไหนเนี่ยมันน้ำมันจะขังอยู่มานี่มันก็เสียแล้วเนี่ย
เดือนสิบคุณเด้
เออ
เดือนสิบอันนี้เพิ่งจะเดือน
ต่อไปก็ตะไคร้มันก็จะขึ้นแหละ
อันนี้เพิ่งจะเดือนเจ็ด
อืม
อีกตั้งสามเดือน
นั่นแล้ว
ก็จะเอาแม่แรงจาก รถสองคันนะฮะมางัดบ้านนะฮะโดยจะทำการงัดด้านหลังนะครับ จุดที่เริ่มงัดบ้านก็คือเริ่มจากด้านหลังนะฮะ เพื่อให้น้ำนะเพื่อให้พื้นบ้านหรือว่าระดับน้ำ ระดับบ้านนะครับมันมัน slope มาด้านหน้านิดนึงนะครับ น้ำจะได้ไม่ขัง
ไม่ยาก
นะหลังจากที่ไม่อยู่บ้านนะครับประมาณยี่สิบสามวันนะครับ ไม่ได้เดินมาดูเลยนะเพราะว่าไปทำงานโอท็อปที่สารคามพอมาวันนี้โอ้โห หญ้านะทุกคน หญ้าขึ้นนะหน้าบ้านนะสูงประมาณฟุตหนึ่งโอ้เร็วมากเลยเนาะนะอาจจะเป็นเพราะเป็นช่วงหน้าฝนนะฮะ เดี๋ยวเช้านี้จะมาถอนหญ้าบ้างหลังจากที่เคยถอนหญ้าในทุ่งนาถอนหญ้าที่สวนดอกไม้นะตอนนี้จะมาถอนหญ้าหน้าบ้านอะไรนะแอชัย ฝากด้วยนะ
หย่อมหนึ่ง
โอ้ยคนข้างบ้านเราก็ฝากด้วยนะ อ่ะเดี๋ยว ไปจัดการก่อน ไว้ตรงนี้แหละนะครับเดี๋ยวเขาก็แห้งนะ ถ้าฝนไม่ตก อ้าวตอนนี้ฝนตก เอฟ ซี โอ้เร่งมือเร่งมือเร่งมือนะฝนตกฝนตกแล้ว เฮ้ย เกือบ มัวแต่ก้มนะฮะหัวเกือบโป๊กนะฮะทุกคน ฝนลงเม็ดแล้ว เอฟ ซี ส่วนน้ำหน้าบ้านนะฮะอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะครับ วันนี้ไม่ต้องเช็ดออกนะฮะปล่อยให้น้ำอยู่แบบนี้ก่อนนะครับ นะอีกสักพักหนึ่งนะอาจจะเป็นช่วงเที่ยงช่วงบ่ายหรือช่วงเย็นนะที่ฝนไม่ตกนะเราก็จะทำการใช้แม่แรงสองอันจากรถสองคันนะฮะมางัดบ้าน นะฮะเพื่อให้มัน slope นะมาด้านหน้าเนาะนะครับ โอ้ยนะฮะ วันก่อนก็มีคนมาแซวนะฮะมี เอฟ ซี มาทักนะฮะ ดีจังเลยนะฮะซื้อบ้านแถมสระว่ายน้ำ <laughs> อ่ะฝนลงเม็ดแล้ว เอฟ ซี เอ้ย ฝนลงเม็ดหลบโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องไปหลบอยู่ในบ้านเราแล้ว เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านตอนนี้เราก็หลบฝนเข้ามาในบ้านแล้วนะทุกคน นู่นนะฮะเพื่อนบ้านของเรานะฮะ ลุงวางนะฮะบ้านลุงวางกับบ้านน้องตองนะฮะฝั่งทิศตะวันออกนะครับ ฝั่งทิศตะวันตกก็บ้านแอดชัยสาวมนนะฮะ เปิดประตูไปหลังบ้านเราก็จะเห็นนี่นะวิวทุ่งนาสวยงามมากเลยนะครับ อากาศดีมากนะฮะ อ้าวฝนเริ่มตกหนักนะฮะทุกคนดูนะดูเม็ดฝนนะที่ลง กลางทุ่งนานะเห็นไหมฮะ โอ้ที่ลานรำมีการรำอยู่นะฮะตอนนี้นะรำกลางสายฝนเลยนะได้ยินเสียงเพลงดังมาถึงนี่นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมสำหรับนั่งชิลนั่งเล่นนะฮะทุกคน ก็จะเป็นเก้าอี้ผ้าใบนะครับ <laughs> ที่ เอฟ ซี สั่งมาให้นะส่งมาให้นะครับ มันมองไม่เห็นเพราะพี่เสือตากเสื้ออยู่นะครับ นี่นะฮะนั่งเล่นอยู่ตรงนี้นะฮะก็จะมองวิวไปข้างนอกบ้านนะฮะ นี่นะฮะวิวนะครับ นะเดี๋ยววันนี้จะจะไปทำผ้าม่านนะฮะสำหรับติดประตูกับ กระจกวงกลมเนี่ยนะฮะ แต่ถ้าหาผ้าม่านลายสวยที่ไม่ถูกใจนะฮะก็จะเปลี่ยนวิธีนะครับติดฟิล์มนะครับ ใครนะน้องตองเอ้ยน้องพลอยนะน้องเบนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะ ก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะโดยเฉพาะท่านที่รอลุ้นนะอยากให้บ้านพี่เสือเสร็จสมบูรณ์แล้วก็แล้วก็ นะมาอยู่นะโดยเร็วนะครับผมก็รอบนี้นะฮะเสร็จแน่นอนนะครับผมนะฮะ ติดตามคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ